ทุกคนก็คิดดูสิ ไอ้หามมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อย เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ถ่ายรูปให้ ใช่ เนี่ยถ่ายมาให้มันเห็นต้นไม้ร่มไม้อะ คูณสองมาก็ได้ตรงๆมาเดี๋ยวพี่จารย์ไปแต่งเอง
เอาออกก่อนได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาออกเพราะมันไลฟ์สด
เอาก็ออกไว้ข้างๆได้ไหม
ก็ถ่ายเฉียงๆไม่เอามึงต้องการมึงเข้าใจ feeling อาจารย์ไหมว่า
อ๋ออยากให้แบบ feel แบบถ่ายเห็นโทรศัพท์ด้วย
ใช่ อืม
นั่นเนาะไอ้ขาวมันนอนตรงนี้ได้ไหม
ไม่เป็นไรให้มันนอนตรงนั้นแหละเอามันเป็นธรรมชาติขามานั่งกับแม่นั่งกับแม่มาลูกมา อะไรอะอะไร ขากางเกงทำไมคะกางเกง ประมาณนี้
มันเห็นในขาวไม่ได้มันกว้างไป
อย่าข้างเกินนะมันจะเห็นเหนียงหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มีคนบอกเอฟลูกศิษย์ค่ะเอามันไปทำอะไร
มาอาจารย์
เลี้ยงมันไหวเหรอ <laughs> เลี้ยงมันไหวเหรอคะ
โอ้ โอ้ยมือสั่น
อืม
หนึ่งสองสามโอเคอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
แบบนี้ที่หันไปแบบนี้สิ ดูที่สวยป่ะไหนดู
เราจัดขาก่อน
อย่าให้ขาขาดนะ
เนี่ยขาไม่ขาดแต่เพราะว่ามันไกลไปหน่อยอ๋อ
อ่าเนี่ยเอาประมาณนี้ทุกคนแป๊บนะคะถ่ายรูปก่อน <laughs> ชีวิตโซเชียล
โอเคหนึ่งสองสาม ประเด็นคือตอนนี้มือสั่น
ใช่อ้วนพี่อ้วน <laughs> งงมากกินอะไรก็ไม่ค่อยกิน
หนึ่งสองสามจานหันขวาหน่อยหนึ่งสองสามนั่นแหละแลบน โอเคกดหน้าลงนิดนึง ยืดอก โอเคอ่ะดูก่อน
ไหนกูดูก่อนมึงถ่ายอ่ะมึงอย่าถ่ายต่ำ
ลองมุมก่อนไง
กล้อง กล้องมันต้องอยู่ระดับหน้าเดียวกับอาจารย์
มันหนึ่งมือมันสั่น ออกกำลังกายมา
เดี๋ยวมึงจะน็อกตายนะมึงอ่ะมึงมึงต้องพอดีพอดี
ป๋า
มึงจะไปหักโหมนะมึงอ่ะ เดี๋ยวได้น็อกตายนะกูบอกให้หัวใจล้มเหลวนะ
โย
เกินกำลัง เอาใหม่อย่าถ่ายตาม ไอ้กล้องอยู่ระดับเดียวกันหน้าเดี๋ยวถอดเดี๋ยวเดี๋ยวถอนขนกัน ป้าเชิญแป๊บหนึ่งป้าเชิญ ความลับนางฟ้า ความลับนางฟ้าค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ความลับนางฟ้าค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างโอเค
เอาฝั่งนู้น
ความลับนางฟ้าค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างโอเคค่ะ
อ่าอาจารย์มองนี้อ่าอาจารย์หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อย่างนี้ดีกว่ามันต้องแบบนี้นะ
หนึ่งสองสามเออนั่นแหละเก๊กๆหน่อยยืดอกหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
<laughs> ให้ลูกให้ลูกศิษย์ถ่ายรูปอยู่ไหนมาดู เออมันต้องนั่งแบบนี้หันเนี่ยมันต้องแบบนี้มุมนี้เนี่ยสวยอ่ะ เดี๋ยวก็ไปปรับแสงปรับ ปรับสีเอา
อย่าบอกเขาเดี๋ยวเขารู้หมด
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม เงยหน้าหน่อยหนึ่งสองสาม
<laughs> ทุกคนเป็นเป็นธรรมชาติ อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะอย่างนี้อย่างนี้
อ่าเอาแบบนี้เออนี่เนี่ย หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แล้วถ่ายแบบไกลๆรูปนึงให้เห็นใบไม้เยอะๆ
ประมาณคูณหนึ่งอ่ะนี่นี่อันนี้ดี เดี๋ยวจะหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสอง ฉากลบหนึ่งสองสาม โอเค
มาดู เอ้ยสวยรูปนี้สวย นี่แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวเอาขาดีๆก่อน
มุมไกลเหรอ
ขามันกระดกนี่นี่แบบนี้ เอาทั้งมุมไกลและมุมใกล้
จ้ะ
ทุกคนแป๊บหนึ่งนะเนี่ยงานถ่ายรูปกระเทยอ่ะร้อยรูปได้รูปเดียว
หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะมุมใกล้นะ
อ้าวเมื่อกี้มุมอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มุมไกล หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสองสาม โอเค
พันรูปได้รูปเดียวโอเค number one ไปพอแล้วไปไหนก็ไป
หมดประโยชน์แล้วก็เฉดหัวทิ้ง
สารแหน่ถ่ายรูปก็ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยมึงเนี่ย
รู้ว่าพูด
ถ่ายคนสวยให้ออกมาไม่สวยกูจะกูจะ
โอ้โห อาจารย์รู้จักเหมยตู้ไหม
กูก็จะ กูหน้าตาสวยๆถ่ายกูออกมาอะไรมึง งง <laughs> เออเราสวยอะแต่ถ่ายเราออกมาไม่สวยงงมาก ถ่ายภาพไปไหนเอาลง Facebook ไงคะเอาลงแบบฝนตกไงอากาศเย็นไงเรานั่งใต้ร่มไม้อะไรอย่างเงี้ย กระเทยอะความกระเทยก็จะ เอาลงรูปอะไรนิดนึงกระเทยไง ต้องลงรูปลงอะไร ไปดูในบ้านฟ้านะคะ พระยังโดนวีนนะคะถุงเงินทำอะไร งอนอนค่ะยิ่งอากาศเย็นอย่างนี้ถุงเงินนอนทั้งวัน เดี๋ยวนี้เขามีเขามีที่นอนแล้วไปนอนอยู่อยู่หัวเตียงแม่ ไปนอนอยู่ที่ตู้อะไรอะ
ว่าลงไปถอนหญ้า
เออมึงดูเขาด้วยนะ กูก็ห้ามไม่ได้เหมือนกันเขาอยากจะลง เขามีความสุขค่ะ พ่อก็มีความสุขแม่ก็มีความสุข เพราะเรามีบ้านที่มีความสุข นี่ทุกคนมันถ่ายสวยนี่ ไอ้ตะมันมันเคยอยู่กับดิฉันมันจะรู้หมดอีตะอีชัยเนี่ยถ่ายรูปเป็นหมดทุกคน อีตะอีชัย ต้องถ่ายรูปเป็นต้องรู้ไม่งั้นโดนวีนโดนวีนแบบจริงจังเลยอะไม่ใช่วีนแบบเล่นนะวีนแบบจริงจัง ถ้าถ่ายไม่ได้ก็คือต้องโดนเพราะว่าอยู่มานานต้องรู้ว่ามุมไหนเรารอดมุมไหนเราไม่รอดอืม ชีวิตขาดอะไรก็ได้แต่ขาดคนถ่ายรูปไม่ได้ <laughs> ชีวิตชีวิตนะ ขาดอะไรก็ได้แต่ขาดคนถ่ายรูปไม่ได้ ชีวิต สวยอันนี้สวยเออเลิศ เลิศเลิศ เมคอัพนิดนึง ประเภทผิวฟิลเตอร์โอเค บีบเอวนิดนึง บีบเอวนิดนึง <laughs> บีบเอวสักนิดนึงเออพุงเยอะเออยืดขานิดนึงโอเค ยืดขาแล้วก็บีบช่วงบีบช่วงอันนี้บีบช่วงกลาง ให้เราดูเรียวเพียวขึ้น มันจะมีไอตัวแบบหุ่นเพรียวนะคะ ของเหมยตู พอบีบปุ๊บช่วงนี้มันก็จะดูแบบแคบลง แล้วก็จะโอเคแค่นี้พอละได้รูปสำหรับ ลงโซเชียลละ <laughs> บีบเอวยืดขาค่ะ <laughs> ปรับผิวขาวนิดนึงอมชมพูถูกต้องเลยอุ้ยทำไมรู้ว่า ปรับผิวขาวนิดนึงค่ะอมชมพู ใช่เลยสเต็ป ต้องปรับผิวขาวอมชมพูค่ะ ต้องมีผิวขาวอมชมพูด้วยนิดนึง <laughs> ได้รูปลงแล้วไปดูเอาเองว่างานว่าสวยยังไงนะทุกคนไปดูเอานะ ทุกคนไปดูเอาเองนะ <laughs> แล้วทุกคนจะรู้ว่ารูปสำหรับแพรรี่ที่มันสวยมันคือยังไงไปดูไปดู ไปดูเลยไปดูเลย อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะถ่ายรูปให้แพรรี่ เกลียดมากเสียมารยาทมาก ถ่ายรูปเรานะถ่ายคลิปเราหืมเอาไปลงช่องมึงไม่แต่งให้กูสักหน่อยเลยนะเดี๋ยวกูถ่ายมึงตอนหน้ามึงสดๆแล้วกูเอาลงเพจบ้าง อีพวกที่แบบเวลาชอบแบบถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็แล้วบอกพี่พี่ไม่ไม่ไม่พร้อมนะไม่พร้อมอย่างยังจะอยากถ่ายอีห่า แล้วมึงก็ดูคอมเมนต์บ้างดูดูมึงกูรู้ว่ามึงได้ engage แต่มึงอะดูคอมเมนต์บ้างคนบูลลี่หน้ากูนะ เดี๋ยวกูจะถ่ายมึงแบบสดๆบ้างเดี๋ยวกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูจะปรับแสงให้มืดมืดกว่าเดิมด้วยสิบเท่า กูจะปรับแสงด้วยให้มืดกว่าเดิมสิบเท่าแล้วกูจะเอาลง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เป็นการเอาคืนเป็นการแก้แค้นเป็นการเอาคืน เดี๋ยวกูปรับแสงให้ดำกว่าเดิมด้วยกูนอกจากแล้วกูก็จะแบบดึงความละเอียด กูจะปรับแสงให้มืดแล้วกูจะดึงความละเอียดเอาเต้ กูจะดึงความละเอียดความคมชัด <laughs> เอาให้เห็นรูขุมขนมึงทุกรูขุมขนไปเลย <laughs> ดูเป็นคนดูเป็นตัวร้ายเนาะดูเหมือนเป็นกิ๊กสุวัจนีเนาะ ดูเหมือนเป็นตัวร้ายจังทำไมฉันดูเป็นตัวร้ายจังเลยอะ จังวิชีวิตจริงฉันเป็นแบบ ชีวิตจริงฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ชีวิตจริงฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะฉันไม่ทำร้ายใครนะ ชีวิตจริงฉันไม่เคยทำร้ายใครนะ ถ้าไม่มาทำร้ายฉันก่อนฉันก็ไม่ทำร้ายใครนะ ใช่ไหมป้าชื่น ใช่ไหมครับป้าชื่นเราไม่ทำร้ายใครก่อนนะ ถ้าใครไม่ทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายใครนะ <laughs> ใช่ไหมเออ เดี๋ยวถ่ายต้นไม้ต้นนี้ก่อน ถ่ายยังไงดีวะตรงนี้มุมตรงนี้มันไม่สวย แป๊บนึงนะคะแม่แม่ทุกคน แป๊บนึงนะคะ ไปหามลบหน่อยสิ
โอ้ยยุ่งยุ่งยากยากบ่เศร้าศพเศร้าปากเที่ย
นี่นี่มึงไม่ไม่ไม่คู่ควรที่จะมาอยู่ใน รูปอันงดงามของกู
นี่มันมันยากมันซ่าครับ
โอ๊ย ลุกเลย สรุปแม่ไม่มาวันนี้ ใช่ไหมคะคืออะไร ใช่ไหมคะคืออะไรถามอะไร ใช่ไหมคะคืออะไร สวย อ๋อต้องมีรูปยืนเอื้อมมือจับใบไม้ด้วยเหรอ มีคนบอกว่าเคยไปไหว้ด้วยนะลูกแพรรี่ที่วัดสร้อยทอง ตอนยังเป็นพระมหาไพวันใช่ไหมคะคุณแม่ ตอนยังเป็นพระมหาไพวันอยู่ใช่ไหม โอ้ย เก็บหวีให้หน่อย ถุงทองยังไม่มาค่ะถุงทองยังไม่มาอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งค่ะเพราะว่าน้องยัง น้องยังไม่แข็งแรง ผมยาวใช่เดี๋ยวไปกรุงเทพจะต้องไปตัด เดี๋ยวกรุงเทพจะต้องไปตัดค่ะ พี่ว่าเออใช่ยาวประมาณเนี้ยหนูว่าก็ดีเหมือนกันแล้วมันก็ปิดตรงที่เราผมบางด้วย มันยาวกำลังดีเลยแล้วมันก็ปิดตรงที่มันบางด้วยอ่ะโอเคอยู่ แต่ว่าตรงกลางมันไม่ขึ้นไงที่หนูไม่ไว้เพราะว่าตรงกลางมันไม่ขึ้นเราก็เลยต้องตัด อืม ตัดเฉพาะด้านข้างพอโอเคค่ะ เออเล็มเล็มนิดนิดแต่ได้อยู่เล็มเล็มนิดนิดช่ำๆได้อยู่ เล็มนิดนิดค่ะช่ำๆได้อยู่ ไม่ร้อนเลยฝนตกช่ำ ฝนตกช่ำอากาศดี ปลูกอีกรอบได้ไหมต้องไปคุยกับคุณหมอก่อนค่ะนี่ดิฉันได้มุมโปรดแล้วนะต่อไปดิฉันจะนั่งตรงนี้ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวมาอยู่อ่ะจะทำดีกว่านี้เดี๋ยวจะเอาแบบไม้เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นร่มไม้หมดเลย จะปลูกเอ่อจะปลูกไม้สวยงามปลูกพวกมอนสเตอร่าพวกอะไรแบบที่ปลูกที่บ้านอ่ะ ที่ใบเขาสวยๆฟอร์มสวยๆใบสวยๆจะปลูกตัวนี้จะทำเป็นสวนหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะวางท่อนะคะเขาจะขุดเขายังไม่ได้ขุด เดี๋ยวเขาจะขุดวางท่อวางอะไร นกกระแตแต้แวดค่ะ นี่เอากลับไปด้วยนะหามสามอันเนี้ยที่มึงเอามา ก็จะนั่งตรงนี้มุมนั่งมุมอะไรไป ฮะ ก็บอกแล้วว่ามันแตกแล้ว